เดินต่อจ้ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ เป็นสกาย ตึก skywalk จ้ะ เดี๋ยวเห็นรถขั้นเถากำปั่นนี่แหละจ้ะ คนมุมหนึ่ง เดี๋ยวค่อยจะพยายาม ไป เพิ่งไปนำกันจ้าชมไปด้วยกันนะจ้าสวัสดีทั้งสี่ท่านจ้า เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ตอนนี้คือ อยู่ด้านบนของ อะไรนะ skywalk มาชมตึกสูงที่สุดจ้ะ สวัสดีทั้ง13ท่านจ้า ชมไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่กรุงเทพจ้ะ คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ให้ได้เด้อจ้ะขึ้นมาสูงสูงเจ้าค่ะ สวัสดีทั้ง8ท่านจ้า เบิ่งรถเลยจ้ะ ตอนนี้ค่อยโอเคแล้ว ว้าว เป็นตาหยาดว่าจ้ะ ตึกจ้ะเดี๋ยวพาเชิญเดินชมรอบๆเดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาชมไปรอบๆนะจ๊ะ พาชมไปรอบๆ Walk around. I walk around. You see? I walk around about ไลฟ์สด now จ้ะ โอ้โห ชมไปด้วยกันจ้า สวัสดีทั้ง 12 ท่านนะคะ ชมไปช้าๆจ้ะ เดี๋ยวพาทุกคนชมไปด้วยกันจ้ะ มาเด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมจ้ะ แต่ว่าอยู่สูง ขึ้นมายากยากสวัสดี 21 ท่านจ้า ตอนนี้อยู่ที่ สกายวาร์คไม่ใช่ skywalk ตอนนี้ชมวิวอย่างเดียวจะสวัสดี 21 ท่านนะคะ ตึกสูงที่สุดในกรุงเทพ เดี๋ยวพาทุกคน ชมไปรอบๆด้วยกันค่ะ สวัสดี 18 ท่านนะคะ สวัสดี 25 ท่านจ้า วันนี้ขอ 200-300 ท่านหน่อยจ้า ขอจะ เก็บวิวเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ขอจะ300จ้ะ300ตอนนี้เข้ามาชมประมาณ 25จ้ะ เดี๋ยวพาชมไปรอบๆไปช้าๆด้วยกันนะ